การสอนออนไลน์นะครับ ในบางครั้งเนี่ยเด็กๆ หรือว่าผู้เรียนนะครับที่เขาเข้ามาเรียนกับเรา อาจจะเป็นเด็กประมาณป สาม ป สี่ นะครับเขายังใหม่กับเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์ครับ บางทีเนี่ยเข้ามาในห้องเรียนแล้วไม่ได้ปิดไมค์นะครับ เลยทำให้เสียงของเขาเนี่ย ออกมาในห้องเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งหลายคนก็ยิ่งที่จะแบบโอ้โห ยากแก่การควบคุมครับ วันนี้เราจะมีวิธีการ ปิดเสียงนะครับ ผู้ร่วมเรียนได้อย่างไรนะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนรู้แล้วนะครับ แต่ก็เป็นเทคนิคที่คุณครูหลายคนหรืออผู้สอนบางคนเนี่ยเพิ่งเคยใช้ตัว Google Meet แล้วหาปุ่มไม่เจอครับ เพราะว่าตัว Google Meet เนี่ยมีการเปลี่ยนหน้าตาไปอพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยปุ่ม Mute หรือว่าปุ่มปิดเสียงผู้เรียนนั้นทำอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ตัว Google Chrome แล้วนะครับทำการล็อกอินด้วย Account ที่คุณครูใช้งานอยู่นะครับให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าที่ด้านขวาบนเนี่ยผมทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับที่ตัว address bar นะครับ เราก็จะพิมพ์ว่า meet dot google dot com นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดที่ปุ่มสีฟ้าครับ การประชุมใหม่ ซึ่งการประชุมนั้นจะมีอยู่ สาม ลักษณะด้วยกันนะครับ ถ้าเลือกอันแรกก็คือเราจะสร้างลิงก์แบบลิงก์ประจำหรือว่าลิงก์ถาวรเลยนะครับ เราก็จะได้ ไอ ดี หนึ่งแล้วก็สามารถเอา ไอ ดี เนี้ยไปใช้งานกับเด็กๆได้ทุกๆ ครั้งแบบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นห้องเรียนประจำว่างั้นเถอะนะครับ ลิงก์ที่สองเนี่ยนะครับเป็นลิงก์ที่แบบ เราจะมีการสอนแบบเป็นครั้งคราวนัดเด็กเป็นครั้งคราว สร้างเสร็จสอนเสร็จแล้วก็ลิงก์หายไปนะครับ ลิงก์ที่ สาม คือเราตั้งปฏิทินไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าอีก สอง วันข้างหน้าเจอกันที่ลิงก์แบบนี้ เราก็จะใช้ตัวเลือกที่ สาม ครับ ในการสาธิตตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะใช้ลิงก์ที่สองนะครับ ก็คือจะสร้างแบบห้องประชุมแบบทันทีนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามายัง ห้อง เรียนแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดภาพแล้วก็ปิดไมค์ในส่วนนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงสะท้อนนะครับ จากนั้นครับ ลิงก์ที่ปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ใน Windows สีขาวตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มคัดลอกครับ แล้วก็ไปแจ้งให้กับเด็กๆเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอเปิดตัว เครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยที่ผมก็จะเข้ามายัง รหัส ของห้องเรียนที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขเอ่อโทษทีครับ เป็นตัวอักษร สิบ ตัวนะครับ ผมใช้มือถือเข้ามา เราสามารถพิมพ์โดยที่ไม่ต้องมีขีด ขีดกลางได้นะครับ สักครู่นะครับ จากนั้นก็ ผมใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าตัว Google Meet นะครับ ซึ่งอยู่บนโทรศัพท์ Android ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้ามานะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ อาจจะสังเกตว่าก็จะมีเสียงสะท้อน จาก โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันจะเกิดขึ้น เราสมมุติว่าเป็นเสียงที่เด็กๆไม่ได้ปิดไมค์นะครับ สมมุติว่าเราอยากปิดไมค์วิธีการนะครับก็คือ ให้เรามาที่ รูปคนนะครับ รูปคนสองคนนี้ซึ่งมีจำนวนผู้คน เข้ามาเรียนอยู่สองคนนะครับ ให้เราคลิก อ่านะครับ เราสามารถปิดปิดไมค์ของผู้เรียนนะครับรายคนได้แบบนี้ครับ แล้วก็สั่งปิดไมค์ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมห้องเรียนได้ค่อนข้างดีนะครับ การสาธิตเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์กำลังจะทำให้เราเห็นว่าถ้าเราใช้ตัว Account ที่เป็น Gmail ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Gmail Account ขององค์กรนะครับ ของโรงเรียนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะสามารถปิดไมค์ได้เพียงแค่เป็นรายบุคคลนะครับ มันจะยังไม่มีปุ่มในการ ปิดไมค์แบบทั้งห้องเลยนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ คุณครูต้องระมัดระวังนะครับว่าเอ๊ะทำไม เพื่อนคนอื่นเขาสามารถสามารถสั่งปิดไมค์ทั้งห้องได้เลย แต่ทำไมตัวเรานะครับใช้ Gmail ฟรีนะครับ แต่มันไม่มีปุ่มแบบปิดไมค์ทั้งห้องเลยนะครับ อันนี้คือการใช้ตัว Gmail ฟรีนะครับ มันจะไม่มีปุ่ม ปิดไมค์ทั้งห้องเลยนะครับนะ เดี๋ยว จะสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้ Account ขององค์กรนะ ว่า Account ของโรงเรียนเนี่ย มันมีฟีเจอร์ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างจาก Account Gmail ทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราตัดฉากไปดูที่ Account ของโรงเรียนนะครับว่าดีกว่าอย่างไรนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราใช้ Account ขององค์กร หรือว่าใช้ Account ของโรงเรียนนะครับ มันจะดีกว่าอย่างไรนะครับ สมมุติตอนนี้ด้านซ้ายมือเป็น Windows ของคุณครู ด้านขวามือเป็น Windows ของนักเรียนนะครับอ่าคราวนี้ผมจะคลิกที่การประชุมใหม่ แล้วก็เริ่มการประชุมทันทีนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เห็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ กล้องของคุณครูของตัวเราเองนะครับ แล้วก็จะเห็นรหัสของตัวเข้าห้องเรียนนะครับอขออนุญาตปิดกล้องปิดไมค์นะครับ เมื่อเราเห็นแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามารอนักเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะเข้ามาครับ โดยใช้รหัสห้องเรียนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านล่างนะครับ คุณครูก็เอา รหัสนี้นะครับ ไปบอกนักเรียนได้ว่าให้เข้าตามรหัสห้องนี้นะครับ เมื่อผมกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ อ่านะครับแล้วก็อนุญาตนะครับ แล้วก็เข้าสู่ห้องเรียนนะครับ อ่าโอเคครับ
อ่าโอเคครับ
เด็กนักเรียนคนนี้ก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
เด็กนักเรียนคนนี้ก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าคราวนี้ถ้าสมมติว่า
อ่าคราวนี้ถ้าสมมติว่า
เอ่อเขาอาจจะมีการส่งเสียงดัง
เอ่อเขาอาจจะมีการส่งเสียงดัง
เราสามารถปิดไมค์ได้โดยที่รูปกดที่รูปคนนะครับ
เราสามารถปิดไมค์ได้โดยที่รูปกดที่รูปคนนะครับ
แล้วเราก็กดที่ปุ่ม
แล้วเราก็กดที่ปุ่ม
ปิดเสียงผู้เข้าร่วมทุกคน
ปิดเสียงผู้เข้าร่วมทุกคน
อ่า นะครับโทษทีครับ คือต้องสาธิตให้เราเห็นภาพนะครับว่าเสียงมันจะรบกวนขนาดนี้นะครับนะ การปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่มีเฉพาะ Account ที่เป็น Account ขององค์กรของโรงเรียนนะครับ คุณครูจะมีปุ่มพิเศษนี้เกิดขึ้นนะครับสมมติว่าเรามีนักเรียนเข้ามาร่วมเรียนได้หลายคนนะครับ ก็รู้สึกว่า เด็กๆเขาอาจจะมีการ ส่งเสียงดังนะครับ รบกวนการเรียนการสอนของห้องนะครับ คุณครูก็กดที่รูปคนตรงนี้นะครับนะ แล้วก็จะปรากฏปุ่มปิดเสียงผู้เข้าร่วมทุกคนเลยเลยนะครับนะ ให้กดปุ่มนี้ครับ ไมค์ของทุกคนจะถูกมิวปิดเองอัตโนมัตินะครับ นะ ตรงนี้ นักเรียนที่เข้ามาค่าหลักที่ Google กำหนดไว้ก็คือเขาจะเปิดไมค์นะครับนะ มันแล้วแต่ว่าผู้คนเด็กเรียนที่เป็นนักเรียนบางคนเนี่ยถ้าเขารู้เขาก็จะบอกว่าปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ เขาก็จะปิดตอนที่เขาก่อนเข้าห้องเรียนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นกติกาที่เราต้องบอกเด็กๆนะครับ ว่าเวลาเข้าห้องเรียนทุกครั้งเนี่ยเด็กๆควรที่จะเช็คตัวเองก่อนนะครับว่าเราปิดไมค์ไหมนะครับ ควรที่จะมีการอธิบายเขาหรือบางครั้งเขาอาจจะใหม่กับเรื่องนี้นะครับ คุณครูอาจจะทำเป็นแผ่นชาร์ตแล้วก็ให้เขาเห็นว่าเนี่ยรูปไมค์เป็นแบบนี้นะ ทุกครั้งที่เด็กๆเข้ามาจะต้องเอานิ้วไปกดที่รูปรูป รูปไมโครโฟนตัวนี้นะ ให้มันเป็นรูปกากบาทแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เด็กๆเขาก็จะรู้ว่าอ๋อรูปไมโครโฟนเป็นแบบนี้นะ คุณครูสั่งให้ปิดทุกครั้ง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กๆอีกทางหนึ่งนะครับ เนาะแล้วก็จะได้ไม่เป็นการรบกวนการเรียนการสอนของห้องเรียนห้องเรียนโดยรวมนะครับเนาะเด็กๆเขาอาจจะไม่รู้ครับเพราะว่าใหม่กันทั้งคู่เลยคุณครูก็ใหม่นะครับเด็กนักเรียนก็ใหม่เพราะว่าการเรียนการสอนตรงนี้เราต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ขอให้สนุกกับการสอนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปดีๆแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับ